ฉันเป็นต้น
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูแดงและคุณครูบอลอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันอยู่ที่หน่วยต้นไม้นะคะ วันนี้คุณครูแดงจะมาบอกส่วนประกอบของต้นไม้ให้เด็กๆรู้จักกันค่ะ อย่างแรกก็คือรากค่ะ รากนะคะ เป็นส่วนแรกเลยนะคะ ที่งอกออกมาจากเมล็ดนะคะ แล้วมันก็จะอยู่ใต้ดินค่ะ มีหน้าที่นะคะ ยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินนะคะ แล้วก็ยังดูดน้ำและแร่ธาตุต่างๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะลำต้นค่ะ ลำต้นนะคะ มีหน้าที่ชูก้านค่ะ ใบและดอก ให้รับแสง แล้วก็ยังเป็นท่อลำเลียงน้ำและแร่ธาตุต่างๆ ไปเลี้ยงใบและดอกของต้นนะคะ ต่อไปค่ะ ใบค่ะ ใบนะคะ เป็นส่วนที่ยื่นออกมาจากข้างลำต้นนั่นเองนะคะ มีลักษณะแบนนะคะ เป็นสีเขียว มีหน้าที่สร้างอาหาร คายน้ำ และก็หายใจค่ะ ต่อไปดอกค่ะ ดอกนะคะมีหน้าที่ผสมเกสรแล้วก็สืบพันธุ์นะคะ ต่อไปผลค่ะ ผลนะคะ เป็นส่วนที่เจริญออกมาหลังจากดอกนะคะลูก ก็จะกลายเป็นเปลือกของผลไม้ชนิดต่างๆ ข้างในก็จะมีเนื้อของผลไม้ชนิดต่างๆ ที่เรานำมารับประทานนั่นเองค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็รู้จักส่วนประกอบของต้นไม้ไปแล้วใช่ไหมคะ อย่างแรกก็คืออะไรคะ 1ก็คือรากค่ะ 2ก็คือลำต้น 3ก็คือใบ 4ก็คือดอก 5ก็คือผลค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีอยู่5อย่างนะคะ เด็กๆจำไว้นะคะลูก ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือเสริมประสบการณ์ขึ้นมา แล้วเปิดไปที่หน่วยต้นไม้นะคะ หน้าที่มีส่วนประกอบของต้นไม้เลยค่ะ เด็กๆเปิดได้หรือยังคะ เปิดไปหน้าเดียวกับคุณครูแดงหรือยังคะ ค่ะ เด็กๆมาดูส่วนประกอบของต้นไม้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูแดงจะใช้เมาส์ชี้นะคะ ส่วนแรกนะคะ ก็คือ ใบไม้นะคะ ใบไม้ก็คือตรงนี้นะคะ ใบไม้นะคะมีหน้าที่ไว้ปรุงอาหาร รับแสงแดด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรคะลูก มันมีหน้าที่คายน้ำนั่นเองค่ะ ต่อไป รากค่ะ รากก็คือส่วนนี้นะคะ มันจะอยู่ใต้ดินนะคะ ช่วยดูดซึมน้ำไปเลี้ยงลำต้น แล้วก็ช่วยยึดลำต้นให้ตั้งตรงนั่นเองค่ะ แล้วก็เมื่อต้นไม้โตขึ้นก็จะมีดอกค่ะ ก็จะมีดอกนะคะ ดอกก็จะมีหน้าที่ผสมเกสรแล้วก็ขยายพันธุ์นะคะ ต่อไปค่ะ จากดอกแล้วก็จะกลายเป็นผลนะคะ มันก็จะเริ่มมีจากเปลือกแล้วค่ะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อ ก็แล้วแต่ชนิดของผลไม้หรือว่าพืชชนิดต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อไปเด็กๆระบายสีภาพของพืชให้สวยงามเลยค่ะ ระบายให้สวยงามแบบคุณครูแดงค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นนี้คือต้นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะลูก ต้นพริกค่ะ ต้นที่เราเห็นอยู่ในภาพที่เราระบายกันวันนี้ก็คือต้นพริกนั่นเอง ต้นพริกจะมีรสเผ็ดนะคะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำกิจกรรมกับคุณครูแดงไปแล้ว ต่อไปเด็กๆไปทำกิจกรรมกับคุณครูบอลต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆพบกับคุณครูบอลอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการแต่งกายอย่างไรช่วยคลายร้อนนะครับก่อนอื่นเลยเด็กๆเปิดไปหน้าที่18ในหนังสือธรรมชาติรอบตัว เลยนะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องการแต่งกายนะครับในที่ช่วยให้คลายร้อนนะครับเราจะลากเส้นหรือโยงภาพนะครับเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนไปหาภาพส่วนต่างๆของร่างกายเรา เราจะมาดูกันนะครับเรามาดูกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้าง ภาพแรกนี้นะครับคือเสื้อกล้ามนะครับเด็กๆเสื้อกล้ามสีเขียวนะครับ เด็กๆลองดูนะว่าอันไหนช่วยคลายร้อนภาพที่2นะครับคือหมวกแคปนะครับ ภาพที่3คือ เสื้อกันหนาวนะครับหรือเสื้อไหมพรมนั่นเอง ภาพที่4ถุงมือกันหนาวนะครับ ภาพที่5กางเกงขาสั้นนะครับ ภาพที่6รองเท้าแตะนะครับเด็กๆและภาพสุดท้ายภาพที่7กางเกงยีนกางเกงขายาวนั่นเอง ทั้ง7ภาพนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าภาพไหน ที่ทำให้เราแต่งกายแล้วช่วยคลายร้อนได้ เรามาดูภาพแรกกันเลยนะครับ เสื้อกล้ามเด็กๆคิดว่าคลายร้อนไหมครับ ถูกต้องครับ คลายร้อนนะครับ เราก็โยงมาเลยตรงส่วนต่างๆของร่างกายเสื้อกล้ามเราก็ใส่ตรงไหนครับ ลำตัวของเรา เราก็โยงมาตรงนี้เลยนะครับ ต่อไปภาพที่2 หมวกนะครับ หมวกแคปนะครับ ช่วยคลายร้อนไหมครับ ถูกต้องครับ ช่วยคลายร้อนนะครับ เราก็ลากมาที่ศีรษะของเราเลย ภาพที่3 เสื้อไหมพรมหรือเสื้อกันหนาว เด็กๆคิดว่ามันช่วยคลายร้อนไหมครับ ไม่ได้ช่วยใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องโยงนะครับ ภาพที่4 คือถุงมือช่วยคลายร้อนไหมครับ ไม่ช่วยเหมือนกันใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องโยง ภาพที่5 กางเกงขาสั้น เด็กๆคิดว่าช่วยคลายร้อนเราไหมครับ ถูกต้องครับ ช่วยคลายร้อนนะครับ ทำให้เรานั้นเย็นสบาย แล้วก็โยงมาตรงช่วงขาหรือช่วงเอวของเราเลย ภาพที่6 คือรองเท้าแตะ เด็กๆคิดว่าช่วยคลายร้อนไหมครับ ถูกต้องครับ ช่วยคลายร้อนนะครับ ถ้าเราใส่ผ้าใบมันก็จะอึดอัดใช่ไหมครับ และภาพสุดท้าย กางเกงยีน กางเกงยีนช่วยคลายร้อนไหมครับ ไม่ช่วยใช่ไหมครับ โอเค เรามาดูซิว่าเรามีของเครื่องแต่งกายที่ช่วยคลายร้อนเรานี้กี่ชิ้นกันครับ นับพร้อมๆกับคุณครูบอลเลยนะครับ 1 เสื้อกล้าม 2 หมวกแคป 3 กางเกงขาสั้น 4 รองเท้าแตะ มีทั้งหมด 4 ชิ้นนั่นเอง ถ้าเด็กๆรู้ว่าเรามีเครื่องแต่งกายอะไรที่ช่วยคลายร้อน ก็บอกคุณครูบอลด้วยนะครับ สำหรับใบงานแผ่นนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้เด็กๆทำกิจกรรมกับคุณครูแดงและคุณครูบอลไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆรู้จักส่วนประกอบของพืชไปแล้วใช่ไหมคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พบกับคุณครูแดงและคุณครูบอลไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่